สวัสดีค่ะ ชาว Khaosod มูเตลู อาจารย์ชัญญาราชินีไพ่จิตสัมผัส มาทำนายสำหรับประจำวันที่ 1-15 กรกฎาคม 2566 นี้ค่ะ เรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพ โดยชัญญาใช้ไพ่ The Key by ชัญญาและไพ่สำรับอื่นๆ โดยไพ่ชัญญาไม่เคยโกหกและไม่เคยเอาใจใครค่ะ เรื่องการงานช่วงนี้โดดเด่นมากๆนะคะ แต่มันก็มีเรื่องราวของพลิกผันกลับตาลปัตรบ้างเหมือนกัน มีมนุษย์ลุงมนุษย์ป้าหรือคนที่คุณบอกซ้ายเขาจะไปขวา ความคิดเห็นแตกต่างกันค่ะ มีเรื่องช็อกตกใจ เรื่องการเงินรายจ่ายเยอะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ ช่วงนี้เบื่อหน่ายเซ็งเครียด ความรักอยู่ใกล้กันทะเลาะเบาะแว้งกันประจำเลย สุขภาพไมเกรนความดันไบโพล่าโรคซึมเศร้าต้องระวังค่ะ ฉลูช่วงนี้มีเกณฑ์ได้ทำบุญนะคะ แล้วก็เดินทาง มีเกณฑ์ได้เดินทาง ได้เงินด้วย มีเกณฑ์ต่างชาติต่างถิ่น หรืองานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศต่างจังหวัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดี การเงินช่วงนี้ก็เดินทางบ่อยแล้วดีนะคะ หรือได้เงินจากการเดินทาง ความรักได้เจอชาวต่างชาติต่างถิ่น หรือช่วงนี้เอาอกเอาใจเรื่องอาหารการกินบริการดีขึ้นค่ะ สุขภาพโรคเหงานอนไม่ค่อยหลับค่ะ คุณเป็นผู้หญิงเก่งสตรอง หาเองจ่ายเองใช้เองเหนื่อยเองนะคะ ส่วนคุณเป็นผู้ชายก็จะมีผู้หญิงที่สตรองมาช่วยค่ะ เรื่องการเงินเข้าซ้ายจ่ายขวา ช่วงนี้แต่งหน้าแต่งตัวสวยๆหล่อๆเข้าไว้การเงินจะเข้ามา เงินเข้ามาแบบครึ่งๆกลางๆพอสมควรก่อนหน้านี้ค่ะ เรื่องความรักจะได้เจอคนถูกตาถูกใจแนวเซ็กซี่ค่ะ แต่ถ้าใครมีแฟนอยู่ก็จะหันหลังให้กับแฟนของตัวเอง เพราะระวังรักซ้อนเข้ามาเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นต้องดูดีๆเรื่องศีลธรรม สุขภาพขาเข่าปวดขาค่ะ ช่วงนี้ประสบความสำเร็จงานที่คุณตั้งหวังไว้ แต่อาจจะช้าหน่อยหากคุณเป็นทีมนะคะ เรื่องการเงินระวังโดนโกงโดนหลอก ห้ามให้ใครยืมเงินค้ำประกันเล่นแชร์ค่ะ ความรักรักสามเศร้าคาราคาซังนั่งอยู่บนต้นงิ้ว ระมัดระวัง รักที่หลอกลวง เขามีคู่แล้วหรือคุณมีอยู่แล้วหรือเปล่า ระวังรักซ้อนค่ะ ลังเลคาราคาซังตัดสินใจไม่ได้ แต่ถ้าใครโสดจะได้เจอคนถูกตาถูกใจ แต่ก็ระวังรักซ้อนเช่นกัน สุขภาพดื่มน้ำน้อยจนเกินไปค่ะ เรื่องการงานช่วงนี้เอกสารตกตกหล่นๆไม่ค่อยรอบคอบเรื่องงานนะคะ อยากจะทำธุรกิจส่วนตัวหรืองานอะไรใหม่ๆแฮปปี้มีความสุขงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางได้ดี การเงินมีเงินเข้ามานะคะ แม้รายจ่ายจะเยอะหรือเสียเงินก้อน แต่เงินก็เข้ามาเรื่อยๆค่ะ เรื่องสุขภาพปวดหัวไมเกรนความดันนอนหลับๆตื่นๆค่ะ เรื่องความรักในนี้คนโสดจะได้เจอคนถูกตาถูกใจหรือไปเจอพ่อแม่นะคะแต่ระมัดระวังรักซ้อนหรือหากใครมีครอบครัวแล้วต้องระวังค่ะ ช่วงนี้งานเกี่ยวกับอบรมสัมมนาประชุมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการขายรถขายบ้านดีนะคะการเงินมีเกณฑ์ถูกหวยหรือได้โชคลาภซื้อบ้านซื้อรถอะไรใหม่ๆแต่ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้างด้วยเช่นกันใครอยากศึกษาต่อมีเกณฑ์ศึกษาต่อเคลียร์ทุกอย่างให้ดีค่ะเรื่องความรักจะได้เจอจากหน้าที่การงานการประชุมสัมมนาหรือการเรียนระวังทะเลาะกันต้องเคลียร์ใจให้ดีใครเกี่ยวข้องเรื่องแท้งอย่าลืมไปทำบุญสุขภาพปวดหัวไมเกรนความดันคอบ่าไหล่ค่ะ เรื่องการงานช่วงนี้งานเกี่ยวข้องอาหารการกินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหรือใส่บาตรหน่อยค่ะบริวารลูกน้องเข้ามาใหม่ๆค่ะแต่คุณจะเป็นคนที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเกรงใจลูกน้องพอสมควรหรือไม่ค่อยกล้าว่าลูกน้องการเงินมีเกณฑ์ท่องเที่ยวแต่ระวังโดนหักหลังห้ามลงทุนในช่วงนี้หากไม่ถนัดและห้ามให้ใครยืมเงินค้ำประกันเล่นแชร์ค่ะมีพญานาคคุ้มครองความรัก จะได้เจอคนถูกตาถูกใจแต่ระมัดระวังนะคะมีรักซ้อนอยู่หรือเปล่าหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองสุขภาพปวดหลังระวังของแข็งของมีคมแล้วก็นอนไม่ค่อยพอค่ะ เรื่องการงานงานเกี่ยวข้องกับ PR ประชาสัมพันธ์การพูดเจรจาต่อรองอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะควบคุมสถานการณ์ได้การเงินมีเกณฑ์ที่จะซื้อบ้านใหม่รถใหม่อสังหาหรือการโยกย้ายไปในทิศทางที่ดี เงินเข้าซ้ายจ่ายขวาฉุกละหุกนิดหน่อยค่ะเรื่องความรักช่วงนี้โกรธงอนกับใครอย่าพูดจาทิ่มแทงใจกันมีการปรับความเข้าใจหรือแฟนเก่าวนกลับมา สุขภาพระบบทางเดินหายใจความดันภูมิแพ้ระวังเรื่องหัวใจค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีการทะเลาะขัดแย้งอะไรกันนะคะแต่ผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วยแบบทันเวลาหรือคุณจะต้องไปเป็นกรรมการในการขัดแย้งอะไรแต่ตัดสินได้ค่ะการเงินโอ้โหช่วงนี้เข้ามาอู้ฟู่เลยนะคะมีเกณฑ์ได้ทำบุญอะไรบางอย่างแล้วก็ได้โชคลาภ ได้แก้วแหวนเงินทองหรือของมีค่าค่ะ ความรักใครอยากมีบุตรมีเกณฑ์มีบุตรได้ค่ะ ความรักหวาน แต่มีเกณฑ์ทะเลาะกันบ้างแต่สุดท้ายปรับความเข้าใจกันได้ สุขภาพแข็งแรงปลอดภัย กินอิ่มนอนหลับแต่อาจจะมีความเครียดสะสมค่ะ งานเกี่ยวข้องกับอาหารการกินหรือการเดินทางเกี่ยวข้องไปช้าๆนะคะแต่ก็มั่นคงจะมีงานจับมาใหม่ๆไม้อยู่ในมือเลยค่ะบริวารลูกน้องเข้ามาใหม่ๆการเงินเสียเงินกับซ่อมรถซ่อมบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์ความรักเพื่อนเก่า connection เก่าๆมีการวนกลับมาค่ะคุณเป็นผู้หญิง strong หรือคุณเป็นผู้ชายที่มีผู้หญิง strong เข้ามาช่วยนะคะได้จะเจอพ่อม่ายแม่ม่ายสุขภาพเจ็บคอร้อนในปวดฟันดื่มน้ำน้อยจนเกินไปค่ะ เรื่องการงาน ช่วงนี้ปลดล็อกอิสระอยากจะทำงานอะไรเพิ่มเติมแต่ระวังเอกสารสัญญาคดีความตัวบทกฎหมาย เรื่องการเงินมีเจ้าหนี้มาทวงนะคะ ใครเกี่ยวข้องเรื่องแท้งอย่าลืมไปทำบุญ เรื่องความรักขังอยู่กับความทรงจำเดิมๆ ระวังโดนโกงโดนหลอกหรือรักสามเศร้าคาราคาซังค่ะ สุขภาพแข็งแรงปลอดภัย แต่ว่านอนอาจจะนอนไม่ค่อยหลับบางอย่างค่ะ เรื่องการงานจะมีผู้ใหญ่เข้ามาหรือใครกำลังมองหาสมัครงานใหม่มีงานใหม่ๆเข้ามาค่ะ งานเกี่ยวข้องกับไนท์คลับบาร์คาเฟ่หรือสีเทา ปิดบังซ่อนเร้นอะไรบางอย่างจะมีงานลับๆเข้ามานะคะ การเงินใครเกี่ยวข้องเรื่องแท้งอย่าลืมไปทำบุญเสียเงินให้กับบุตรหลานบริวารลูกน้อง เงินเข้ามาอาจจะได้เข้ามาจากการเสี่ยงโชคด้วย ความรักมีเกณฑ์ตั้งครรภ์และระมัดระวังนิดนึง ใครเข้ามาช่วงนี้มีไพ่เดวิลคือการหลอกลวงค่ะ หรือเกี่ยวข้องกับเซ็กตัณหาราคะ สุขภาพของแข็งของมีคมบาดค่ะ ข่าวดีสำหรับใครที่อยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพนะคะ อาจารย์ชัญญาเปิดคอร์สสอนไพ่ The Key by ชัญญา วันเสาร์อาทิตย์ที่ 29-30 กรกฎาคม 2566 นี้ค่ะ มีการเรียนที่ถูกต้องทั้งทฤษฎีปฏิบัติ และก็สามารถนำไปเป็นอาชีพดูดวงให้กับตัวเองและผู้อื่นได้นะคะ มีใบประกาศนียบัตรพิธีไหว้ครูที่ถูกต้อง แล้วก็มีไพ่มีตำรา อาหารกลางวันอาหารเบรก ทุกอย่างสนุกสนานและได้ความรู้ค่ะ ติดต่อที่ Line @ajarnchanya สำหรับใครที่สนใจสมัครเรียนนะคะ และถ้าใครอยากจะซื้อไพ่ The Key ไปศึกษาเองก็ได้ค่ะ ใครอยากจะได้ลิปสติกสาลิกาปากหวานนะคะ ปลุกเสก อันนี้มี4สีนะคะ แล้วก็ผ่านอย.ในทุกๆสีเลย สามารถใช้ได้ทั้ง4สีหรือผสมกันก็ได้ค่ะ อันละ 399 บาท ซื้อ 3 แถม 1 เหลืออันละ 299 บาท สีสวยติดทนนานค่ะ ใครที่มีอาการปวดเมื่อยและนอนไม่ค่อยหลับนะคะ ต้องการความเย็นสดชื่น มี Good Day Good Night นะคะ เป็น Office Syndrome Massage Oil ใช้กลางวันและใช้กลางคืนเพียง 2 หยดก็สดชื่นค่ะ สนใจทั้งหมดนี้เข้าไปที่ Line @ajarnchanya ค่ะ สนใจจองคิวดูดวงโทรจองคิวกับผู้จัดการที่ 0909651596 0909651596 ติดต่อเพจ Facebook IG กับอาจารย์ชัญญาโดยตรงนะคะที่ AJARNCHANYA หรือเพจภาษาไทยอาจารย์ชัญญาไพ่จิตสัมผัสค่ะ ใครสนใจสักคิ้วเสริมโหงวเฮ้ง สักขอบตาบนสักปาก โทรเข้ามาที่ 0615424563 ค่ะ วันนี้ชัญญาลาไปแล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok ค่ะ และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ